สวัสดีครับ วันนี้กับผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำซีรีส์ใหม่ ที่มีชื่อว่า อ่า อะไรดีคิดก่อนคิดก่อนสามพัน ruby พี่ต้องทำได้ โอเค ชื่อนี้แหละ ได้ได้ได้ คือซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ผมจะ เก็บ ruby ให้ถึง สามพัน แล้วก็จะเอาไปถล่มเปิด เซตเกียร์จันทรานะ อืม ซึ่งเป็นเกียร์ที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลย มีทั้งเกียร์หกดาว เจ็ดดาว อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แล้วก็มันจะเหมือน อ่า ถ้าใครมองนึกภาพไม่ออก มันก็จะเหมือนกับเกียร์เซตคริสต์มาสอ่ะ เออ ที่จะมี ห้าดาว หกดาว เจ็ดดาว อะไรเงี้ย แต่ว่าจันทรามันจะไม่มี ห้าดาวนะ มีแค่ หกดาวกับ เจ็ดดาว ซึ่ง หกดาวมันจะออกค่อนข้างง่าย ง่าย ง่ายแบบ เออ สัก สองสาม ตาอาจจะมาชิ้นนึงอะไรเงี้ย สองสาม ตาอะไรล่ะ สองสาม รอบก็มาชิ้นนึงอะไรประมาณเนี้ย อืม ส่วนกล่องการันตีอ่ะ ถ้าเกิดครบ สิบห้า ครั้งมันจะได้เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นการันตีเลยนะ คือก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมจะเก็บให้ครบ สามพัน ruby อ่ะ แต่ถ้าเกิดไอ้กล่องการันตีอ่ะมันไม่มีเกียร์เจ็ดดาวการันตี มันเป็นแบบหกดาวถึงเจ็ดดาวอะไรเงี้ย ผมอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปนะ อืม ผมอาจจะแบบ เออ อาจจะไม่ทำซีรีส์นี้ขึ้นมา ซึ่ง ผมอยากได้มากๆเลย เออ เกียร์เซตจันทรามันเป็นเกียร์ของสายไหวพริบใช่ไหม ซึ่งทีมผมมีไหวพริบแบบแบกๆถึงสามตัวแล้วนะ ก็เป็นเจสสิก้า คิง แล้วก็โคนี่ อ่ะ ผมก็เลยอยากได้มากๆ ส่วนเซตเกียร์หกดาวก็สามารถเอามาใช้ได้นะ มันใช้ได้อะ อืม ส่วน ruby ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก พี วี พี เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะ ผมจะได้จบลีกอะไร โอเค ผมจบลีกเพชรสองเนาะ อืม ก็ได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบ ruby ตอนนี้ก็มี สามร้อยสามสิบ แล้วนะ จากการที่ผมคำนวณไว้อะ เดือนหนึ่งผมจะได้ประมาณ หนึ่งพัน ruby นะ ผมก็จะมาเนี่ย เนี่ย เนี่ย จะเติมแพ็คนี้ด้วยนะ ก็ สี่ร้อยยี่สิบ ruby ต่อหนึ่งเดือน แล้วก็มันจะมีแพ็คนี้ด้วย แต่ว่ามันไม่ได้มาทุกเดือนมั้งนะ มันก็ได้อีก หกสิบ ruby แต่แพ็คอื่นๆนี้ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ ไม่สนใจนะ เพราะมันก็ไม่ได้ ruby เยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ อืม แต่แพ็คเกียร์ก็นี้ก็น่าสนใจ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า มัน สูงไปนะ ก็มีประมาณนี้เนาะ เออ เดือนหนึ่งผมก็จะได้ประมาณพันกว่า ruby นี่แหละ จากที่ผมคิดไว้นะ แล้วก็มัน อ่า มัน มันมาเดือนเนี่ย มันมา ตอนเจ็ดปีครึ่งเนาะ เออ ถ้าอ้างอิงจากปีที่แล้วอ่ะ เซตเกียร์จันทรามันจะมาช่วงกันยา มันจะเป็นช่วงหกปีครึ่งนะ อันนี้เป็นกิจกรรมของปีที่แล้วเนาะ ถ้าปีนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็น่าจะกันยานั่นแหละ อืม น่าจะมากันยาเจ็ดปีครึ่ง โอเค เดี๋ยววันนี้ก็มาเล่น พี วี พี กันเล็กน้อยแล้วกัน ในซีรีส์อะไรนะ สามพัน บี้พี่ต้องทำได้ โอเค สามพัน ruby พี่ต้องทำได้ เอ้ย สามพัน บี้พี่ต้องทำได้ เออ ชื่อนั้นแหละ อ่า เมื่อวานใช่ไหม ผมเล่น พี วี พี อ่ะ ผมปั้นดุริยางค์แม็กเนาะ ก็เอามาเล่นดู คือผมสามารถไต่ไปเพชรหนึ่งได้อะ เออ แต่ว่าด้วยความที่เกียร์ผมมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ไง มันก็เลยตกมาเพชรสองเนาะ อืม ผมก็เลยอยากได้เกียร์มากเลยอะ อืม ก็เก็บสามพันนี่แหละ จะเอาไปถล่ม เอ้ย ถล่ม เปิดเกียร์ คือแล้วไม่สุ่มอ่าพวก collabo ที่จะมาถึงเหรอ ผมคิดว่าผมน่าจะใช้แค่ตัวกาชาแหละ อืม แต่ถ้าในกรณีที่มันแบบเป็นตัว beta แหละเป็นตัวเก่งๆแบบชินจังกับฮิมามาริอะไรเงี้ยแบบเป็นตัวแบบก๊อตก๊อตเลยเออตัวแบบเหมือนไทกะอะไรเงี้ยคืออันนี้ผมจะสุ่มแน่นอนอะจากซีไออะไรนะจาก อ่าซีรีส์นี้ก็จะยืดเวลาไปอีก <laughs> เข้าใจไหมผมก็จะแบ่ง ruby มาเปิดบ้าง แต่ถ้าเกิดมันเป็น collabo ที่แบบงั้นๆก็ ก็ดีอยู่แต่ว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเหมือนแบบเหมือนมิลิมอะไรเงี้ยผมก็อาจจะข้ามเดือนนั้นไปเลยนะหรือไม่ก็ใช้แค่ตั๋วกาชาสุ่มก็พอเนาะอืมได้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะคือทีมผมผมก็พอใจในหน้าทีมของผมแล้วนะ เออแค่เสียดายตรงโอ้โหชินจังพูดแล้วเจ็บใจเดือนที่แล้วไม่ได้ชินจังนะเปิดไปหนึ่งพันสองร้อย ruby ก็เกลือ กับตั๋วกาชาอีกเยอะแยะเลยเนาะ เออหลังจากที่ผมปั้นดุริยางค์เนี่ยเออคือคือผมไปโลดเล่นในเพชรหนึ่งได้เลยนะ คือทีมป้องกันผมมันชนะเว้ยแล้วมันก็เด้งไปอยู่เพชรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันแจ้งเตือนผมนะเออแต่ว่าผมก็โดนถีบตกกลับคืนมาอยู่ดีเพราะว่า อะไรอะด้วยความที่เกียร์มันไม่ค่อยจะสู้เขาคนอื่นได้ไงมันเป็นเกียร์ฟรีไง อืมหวังว่าถ้าเกิดผมได้พวกเกียร์เซตจันทามาแล้วทีมผมมันจะดีขึ้นนะ เป้าหมายของผมก็น่าจะ ไปอยู่ลีก Master แหละหลังจากที่ได้เซตเกียร์จันทาแล้วเนาะส่วนใหญ่จะเป็นล่มจันทาผมอยากได้มากๆเลยอะ ก็ต้องไปลุ้นในกล่องการันตีสิบห้ารอบเนาะมันจะได้เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นเลยนะกล่องการันตีสิบห้ารอบอะคืออย่างน้อยมันก็การันตีเกียร์เจ็ดดาวผมหนึ่งชิ้นแล้วอะเออผมก็โอเคแล้วนะ แต่ก็หวังว่าเอ้ยหวังว่ามันจะได้มากกว่านั้นอ่ะอืมถ้าสุ่มสิบห้ารอบถ้าไม่มาสักชิ้นอันนี้ก็เกินไปนะมันก็น่าจะได้บ้างแหละชิ้นหนึ่งสองชิ้นอ่ะ แต่หลักๆก็น่าจะเป็นล่มเนาะส่วนโล่กับเอ่อไอไอช่องสุดท้ายของดังโงะมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะค่าไม่ค่อยสวยอะ ก็ถ้าได้มาก็โอเคแหละอย่างน้อยก็เป็นเกียร์เจ็ดดาวมีค่าลดแร่อะไรเงี้ย อืมแต่หลักๆก็อยากได้เป็นล่มจันทราเนาะ เอามาใส่กับสายไหวพริบแน่นอนแหละเจสสิก้าของผมนี่แหละ ก็จะ max แล้วนะบวกสิบแล้ว เดี๋ยววันนี้มาเล่น พี พี กันเล็กน้อยทำไมเมอร์รี่บินมันอึดจังอะ บอสบอสปราบผีผมตีไม่เข้าเลยเนี่ย โอ้โหเลือดป้อมเหลือสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> มัวแต่โม้ไงไม่ได้ดูทีมเลย มา ตอนนี้ก็ผมใส่เกียร์ฟรีอะเออส่วนใหญ่ใส่รองเท้านะ โอ้ทำไมมันโหดจังอะเมอร์รี่อะ ภาคพื้นผมจะจบได้ไหมเนี่ย โอ้โห <laughs> ป้อมแตกเลยโอ้โหแพ้เฉย เฮ้ยเมอร์รี่มันอึดจังอะเดี๋ยวไปดูเกียร์สักหน่อย คือเกียร์เขาน่าจะดีด้วยแหละ อือหือ อ๋อเกียร์ปกติแหละ อาจจะเป็นเกียร์แบบเออเน้นปล่อยตัวเร็วๆเนาะแต่ไม่มีค่าหลบหลีกเลยนะ คือบอสปราบผีผมมันเป็นสายไหวพริบไงมันก็อาจจะกันบินไม่ค่อยได้เท่าไหร่อุ้ยนี่ผมชนะด้วยเหรอ เดี๋ยวมาดูอ๋อทีมก็ถือว่าโหดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมชนะได้ไง มา อ๋อ ทีมนู้นก็มีดาวินชี มีตัวบินอะไรด้วยนะ ผมเอาตี เอ้ย ตัวบินผมตีชนะหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าอะไร หรือว่าเขาพลาดเหรอ เดี๋ยวดูไปก่อนนะ อ๋อ ทีมนู้นแร่อาจจะเยอะไปนะ คือแต่ละตัวนี้แร่ โอ้โห สูงมากเลยอะ พันห้า สองพัน โอ้ แต่ชินจังแร่โคตรน้อย <laughs> คือชินจังนี่เป็นตัวแบบ เออ ทำให้เพื่อนแบกแร่ ส่วนตัวเองเป็นตัวที่ อันนั้นใช่ไหม โอเค ไปดู อ๋อ ทีมผมมันยืนกลุ่มกันได้ไง แล้วทีมนู้นก็อาจจะแร่เยอะด้วยแหละ ดูดิ อย่างบาวแสงเนี่ยแร่ตั้งพันกว่าเลยนะ อืม โอ้โห ไอเนี่ยเนี่ย ตัวเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวโคโลโบอะไรไม่รู้เนี่ย เซตชูมารูเหรอ มันชื่อว่าอะไรนะ ไม่รู้อะ แร่พันห้า ก็อาจจะเยอะไปเนาะสำหรับทีมนี้นะ หรือไม่ก็ตัวบินผมนี่แหละที่มาตุ๋ยบ้านเขานะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ อ๋อ ตัวบินบินมา บินมา เขาไม่มีการบินเหรอ ก็มีนะ ไอฮอกกี้เนี่ย ปกติไอฮอกกี้มันก็น่าจะตบแซลลี่บินได้นะ ดู โอ้โห ทีมนู้นก็ยืนไม่ได้ด้วยแหละเนาะ ภาคพื้นเขาอะ อ๋อ อาจจะเป็นพลังของดุริยางค์ผมก็ได้นะ <laughs> ปั้นแม็กแล้วก็ต้องเห่อหน่อย อ่า แล้วก็กบชมพูผมจะได้จากตรงนี้อ่ะ มันชื่อว่าอะไรนะ ร้านค้าเพชรกิวเนี่ย เออ ตอนนี้ผมมีอยู่สามแสนกว่าๆ ถ้าครบห้าแสนก็จะได้ลีโอนาร์ดไฮเปอร์นะ ก็ ก็น่าจะได้อยู่แหละ ภายในเดือนนี้แหละ เจสสิก้าผมก็จะบวกสิบเอ็ดแล้ว แล้วก็จาก อ่า ภารกิจตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ไหนตรงไหนเนี่ย ตรงนี้นี่นี่กบชมพู ก็ได้บวกสิบสอง แล้วก็หอคอยหนึ่งตัวก็เป็นสิบสาม อีกไม่นานเจสสิก้าผมก็จะได้ อ่า ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้โชว์โหด <laughs> ถ้าเกิดมันแม็กอะมันจะปล่อยเร็วใช่ไหม เออ มันก็จะโหดขึ้นนั่นแหละ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ มาสั้นๆเนาะ เป็น ก็ฝากให้กำลังใจฝากติดตามซีรีส์ของผมด้วยนะ อืม ซีรีส์ สามพัน บี้ พี่ต้องทำได้ โอเค ชื่อนี้แหละ อาจจะดูเซอร์ๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร อืม เอาชื่อนี้แหละ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะ ก็มาติดตามกัน ตอนนี้ก็มีรูบี้อยู่ สามร้อยสามสิบ อืม ก็หนึ่งอาทิตย์น่าจะมีสักหนึ่งคลิปนี่แหละ เพราะว่าผมก็น่าจะมาทำแค่วันอาทิตย์แหละ เออ มารับเพชรจาก พี วี พี เนี่ย ส่วน ส่วนร้านค้าตรงนี้มันได้ทุกวันใช่ไหม ถ้าเกิดผมเติมแล้วมันจะเป็น อ่า วันละหกสิบรูบี้ใช่ไหม อืม ก็ ก็รับรับไปเลยอ่ะ ผมน่าจะมาอัปเดตแค่อาทิตย์ละหนึ่ง หนึ่ง อี พี โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ไม่อยากให้มันยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ ก็ฝากติดตามซีรีส์ผมด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ